23 ด่านศุลกากรอรัญประเทศ
ทางสผ.ของหน่วยงาน
รถตู้ชิดซ้ายไว้ครับรถตู้ชิดซ้ายเข้าไปจอดก่อน เดี๋ยวผมจะแซงไป รถตู้ตามเข้าไปเลยนะเดี๋ยวผมตามเข้าไปแป๊บนึง
เอาจะเลยไปทำไม
สงสัย
สงสัยเนี่ยต้องไงอะพี่
เอาเลยไปเลย
เลยนะผมเลยไปก่อนนะ
เอาเลยละไม่ต้องอันนี้ละ
ไม่ล็อกไม่เปิดเลย เปิดก่อนครับ
ลงรถลงรถลงรถ
ตำรวจนะ
ลงรถลงรถ
ลงรถก่อนครับ
ตำรวจเหรอ
ตำรวจตำรวจ
ลงก่อนลงก่อนเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวเราลงมาตัวเราลงมาก่อนตัวเราลงมา ลงมาลงมาลงมา
ไอ้เอาเนี่ย
มาส่งอะไรพี่ผม พาเพื่อนมา
มาส่งกี่คน
คือเรามีสายข่าวได้รับแจ้งมาไม่ต้องไอ้นี่นะ
ไปไหนเนี่ย
เอาอะไร บัตรประชาชนนะที บุหรี่เดี๋ยวค่อยดูด